ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สอง จังหวัดตรังได้หนุนเกษตรกรใช้พื้นที่ร่วมกันปลูกกระเจี๊ยบ
เป็นกระเจี๊ยบแดงพันธุ์กำแพงแสนครับ
ค่ะ ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สอง จังหวัดตรัง นางวรรณาพรหมบุญทอง ผู้อำนวยการศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สอง จังหวัดตรัง นำต้นกระเจี๊ยบแดงสายพันธุ์ใหม่ ชื่อว่าพันธุ์กำแพงแสนม่วงจัมโบ้ที่มีสีม่วงอมแดงหรือว่าสีม่วงเข้ม ซึ่งมีลำต้นนะคะ แข็งแรง กีบเลี้ยงหนายาวและใหญ่ได้เนื้อเยอะ ให้ผลผลิตสูงและเก็บเกี่ยวได้เร็ว ปลูกง่ายแถมได้ราคาดีกว่ากระเจี๊ยบทั่วไปถึง สอง เท่า โดยนำมาปลูกบนแปลงสาธิต เนื้อที่ประมาณ หนึ่ง ไร่หรือกว่า หนึ่งพัน ต้น ใช้เวลาปลูกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ก็สามารถเก็บดอกกระเจี๊ยบมาทำน้ำดื่มสมุนไพร เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่มาเยี่ยมในช่วงของเทศกาลปีใหม่ตลอดเดือนมกราคมนี้ค่ะ
ด้านนางสาวกลอยใจเย็นรักษานักวิชาการส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า กระเจี๊ยบแดงม่วงจัมโบ้ปลูกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ซึ่งจะให้ผลผลิตในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมครับ ใช้ปลูกเป็นแปลงสาธิตให้เกษตรกรเข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกเป็นไม้ประดับได้ ซึ่งในช่วงของเทศกาลปีใหม่ตอนนี้ก็ทำน้ำเพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่เข้ามา จึงส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเพื่อให้มีรายได้จากการจำหน่ายดอกกระเจี๊ยบ ซึ่งนำไปทำน้ำหรือแยมได้ครับ นอกจากนี้กระเจี๊ยบแดงมีสารแอนโทไซยานินสูง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยในการยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็ง มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ทำน้ำดื่ม ชุ่มคอ ลดเสมหะ ลดไขมันในเส้นเลือดได้ครับ